สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ Plus นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ค่าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยฮะ ออกรถจัดโอน หนึ่งหมื่น บาทครับ ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงนะ หรือจะจัดรวมกับค่างวดไปเลยก็ได้นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับ แปดสิบสี่ งวด หรือ แปดพันห้าร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยไม่ได้ป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนครับ สีขาวสวยน้องเงางามรอบคัน เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลนะฮะ รุ่นท็อปสุดของเกียร์ธรรมดาครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบเบรก เอ บี เอส แอร์แบ็กคู่นะฮะ มีจอ มีกล้องถอยพร้อม เบาะคนขับปรับไฟฟ้า รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อยนนทบุรีครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ รถขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ